จอมันไม่ดีใช่ไหมเขาว่ากันว่าจอไม่ดีตามค่า test อะไรก็ตามเนาะพอมาเล่นจริงๆเนี่ยก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าลุงแมวไม่รู้สึกว่าเป็นปัญหานะครับแต่อาจจะเพราะว่าคุณภาพในเชิงกราฟิกนะย้ำว่าในเชิงกราฟิกของเกม Nintendo Switch เนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องการคุณภาพของตัวจอที่มันแบบตอบสนองหรือว่าตัว HDR อะไรแบบมากมายขนาดนั้นซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือว่าเสียใจดีนะก็เลยรู้สึกก็โอเคมันก็เป็นจอที่เล่นเกมได้นะครับไม่ได้รู้สึกอะไรมากแต่ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยจะมาชวนคุยต่อนะว่าแล้วลุงแมวคิดยังไงนะครับกับการที่ Nintendo ใช้ตัวจอที่ถ้าพูดจริงๆก็คือ outdate นะคือมันโบราณนะครับหรือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะลุงแมวคิดยังไงกับเรื่องนี้ซึ่งเป็นคนละเรื่องกับประสบการณ์นะประสบการณ์ก็บอกไปแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้คือความรู้สึกความคิดนะแล้วก็เอามาแชร์กันก่อนอื่นเนี่ย ไม่ว่ายังไงก็ตามต้องไม่ลืมว่าตัว Nintendo Switch 2 เนี่ยเป็น Nintendo Switch ที่แพงกว่ารุ่นแรกนะออกมาในช่วงเวลาที่เหมือนที่ลุงแมวเคยบ่นๆไปอะคือ match กับตัว PlayStation 5 ได้ใช่ไหมครับ match กับตัวROG Ally สีขาวได้ราคาใกล้เคียงกันมากหมายถึงว่าราคาในไทยนะแล้วก็รวมไปถึงตัว Steam Deck ด้วยนะครับถ้าเราเปรียบเทียบกันเนอะก็เลยเป็นประเด็นนะว่าด้วยราคาที่วางไว้สูงกว่าเดิมแล้วก็ลุงแมวเคยพูดตลกๆตอนที่ไปออกเลิฟนินนะครับว่าแล้วสมัยก่อนเรามักจะมองว่าเครื่องเล่นของ Nintendo อ่ะถูกวางตำแหน่งไว้ว่าเป็นเครื่องเล่นเกมราคาประหยัดนะเด็กๆเนี่ยที่เป็นหนึ่งในกลุ่มลูกค้าหลักจะได้สามารถแบบมีเงินมาซื้อได้นะครับหรือว่าง่ายในการขอผู้ปกครองซื้อนะหรือว่าแม้แต่ตัวเกมเองที่ส่วนใหญ่จะมีราคาถูกกว่า เจ้าอื่นอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาถึงรุ่นนี้นะครับ Nintendo Switch 2 เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วนะตัวเกมก็ มีทั้ง80เหรียญนะมีทั้ง70เหรียญนะครับมีทั้ง60เหรียญก็ราคาสูงขึ้นแหละแล้วตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยก็ราคาสูงขึ้นด้วยหลักๆเนี่ยก็จะเกิดจากการที่เราบอกว่าราคาสูงขึ้นเพราะว่าฮาร์ดแวร์มันแพงขึ้นถูกไหมถ้าสเปคประมาณนี้ราคาการผลิตฮาร์ดแวร์ต้องการประมาณนี้นะทุกอย่างก็เลยสูงขึ้นไปหมดอย่างเงี้ยมันก็มีเหตุมีผลของมันใช่ไหมแต่การที่ถ้าเราดูว่า Nintendo ใช้ตัวหน้าจอนะครับมองได้2อย่างนะจะมองว่าเขาเลือกใช้จอตัวนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเทคโนโลยีที่โบราณเนอะแต่ว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เพียงพอนะครับในการที่จะเล่นเกมของเขาสมมตินะเขาไม่ได้มองว่าโบราณหรือไม่ไม่ได้มีคำนั้นนะครับแต่ว่ามองว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ก็ประมาณนี้แหละสเปคประมาณนี้ได้จอประมาณนี้ก็โอเคอยู่แล้วเขาเลือกแบบนั้นจริงๆนะแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะ นี่คือเริ่มต้น generation ถูกไหมเราอยู่กับเครื่องเนี่ยไปประมาณ8ปีเนอะถ้าเชื่อตามเดิมนะคำถามคือว่าในอีก8ปีข้างหน้าเนี่ย8ปีที่จะมาถึงสมมตินะครับเราอยากจะ run เกมซึ่งไม่รู้เป็นไปได้จริงแค่ไหนนะแต่ว่าสมมตินะเกมอย่าง Uncharted เนี่ยเกมอย่าง Spider-Man ซึ่งเกมพวกเนี้ยลง Play 4 ได้นะลง Play 4 Pro ได้นะหรือแม้แต่กลุ่ม Far Cry กลุ่มอะไรที่มันเริ่มเป็นกราฟิกสมจริงอะ่ะแล้วการที่ เราบอกว่าโอเคตอนนี้ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นกราฟิกการ์ตูนใช่ไหมก็ไม่ได้ต้องการจอที่มันมี response time ที่ ดีมากนะมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากอย่างเงี้ยหรือว่าตัว HDR เนี่ยที่มันอาจจะไม่ได้ไล่เฉดได้ดีมากก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นกราฟิกการ์ตูนแต่มันเห็นนะ HDR ถ้านั่งดูดีมันก็จะเห็นนะครับแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะเพราะมันเป็นกราฟิกแบบการ์ตูนไงแต่ว่าถ้าเรามองไปอีก8ปีอ่ะมันก็ น่าคิดเหมือนกันนะว่ามันจะยังไงนะครับการเลือกแบบนี้มันจะเป็นความยั่งยืนหรือเปล่าหรืออีก2ปีจะออกรุ่นปรับปรุงมาอีกที่จอเกรดดีกว่าอาจจะเปลี่ยนไซส์นิดนึง 2-3 ปีนะมากระตุ้นตลาดหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำถามนะแล้วก็คำถามที่2ก็คือว่าถ้าราคามันเท่ากับตัว ROG Ally กับเท่ากับตัว Steam Deck ซึ่ง2อันนั้นน่ะ ก็ใช้จอ LCD เหมือนกันนะก็ต้องดูว่า LCD ของทั้ง2อันนั้นเป็นยังไงนะครับเข้าใจว่าเกรดของตัวจอน่าจะดีกว่านี้นะซึ่งมันมีนะมันไม่ได้ไม่มีนะครับดีกว่านี้ก็มีนะแต่ทำไมถึงเลือกที่จะใช้ตัวนี้เนาะเพราะเป็นเรื่องของ ราคาหรือเปล่าหมายถึงว่าการทำกำไรหรือเปล่าเนะก็น่าคิดว่าถ้าอย่างเงี้ย ไม่สนใจประสบการณ์ของแฟนๆเลยเหรอนะอันนี้ก็เป็นคำถามเหมือนกันที่น่าคิดจุดยืนของลุงแมวเนี่ยลุงแมวมองในแง่ของ ผลประโยชน์ของผู้บริโภคเป็นหลักนะคือถ้าเกิดสมมติว่าเราจ่ายเท่านี้เนาะแล้วเราได้จอประมาณนี้มันสมเหตุสมผลหรือเปล่าซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้จริงๆคือจริงๆก็ต้องเอามาแยกดูว่าใน Nintendo Switch เนี่ยเขากำไรกี่เปอร์เซ็นต์เนาะตัวต้นทุนเนี่ยมันเป็นยังไงไอชิป ใดๆเนี่ยออกมาแล้วไอตัวจอเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะครับ เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเครื่องทั้งหมดนะซึ่งเราก็คงไม่มีข้อมูลตรงนี้หรอกนะแล้วก็ตัวจอเนี่ยถ้าเกิดอัปเกรดไปเป็นตัวจอที่หลายๆคนอยากได้นะเช่น120 Hz 8 นิ้วเหมือนกันนะ 7.9 นิ้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ ตัว refresh rate 120 Hz เนี่ยนะแล้วก็มีตัว response time สูงๆและ HDR ดีกว่านี้เนี่ยมันจะส่งผลต่ออะไรบ้างนะมันจะเพิ่มราคาไปอีกกี่บาทนะมันอาจจะเป็นหลักแค่หลักร้อยบาทก็ได้นะอาจจะเพิ่มอีกสักสมมติ500 บาทอะไรเงี้ยอันนี้ก็น่าคิดว่า ยังไงนะแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นกระทบแค่นั้นถูกไหมในเชิงการออกแบบอาจจะไปกระทบแบบแบตเตอรี่อาจจะไปกระทบ พื้นที่อันนี้เราก็ไม่มีทางรู้นะก็ตัดสินใจออกมาเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไอการตัดสินใจแบบนั้นออกมาเนี่ยมันทำได้ดีกว่านี้แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำนะหมายถึงว่าจริงๆมันไม่ได้มีอะไรเลยมันเป็นเรื่องเงินล้วนๆนะเรื่องต้นทุนล้วนๆที่ต้องการกดให้ต่ำที่สุดนะครับก็อันนี้ก็น่าเสียใจนิดนึงที่แบบว่าไม่ได้เลือกสิ่งที่ดีกว่านั้นให้ผู้บริโภคนะแต่ก็ไม่ว่ายังไงก็ตามอ่ะมันก็คือถึงจุดนี้นะว่า นี่คือสิ่งที่ Nintendo เสนอนะครับ Switch 2 มันคือแบบเนี้ยเนาะหมายถึงว่าชุดแรกนะเครื่องกลุ่มแรกเนี่ยมันคือแบบนี้แหละแบตเตอรี่มันประมาณนี้เนาะหน้าจอมันประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม รับได้หรือเปล่าเนาะแต่ว่าลุงมาแนะนำให้ไปลองเล่นเองนะอยากให้ลองเล่นที่ร้านเดี๋ยวนี้มันคงมี demo ให้ลองหลายที่นะครับไปลองจนพอใจว่าโอเคไหมรับได้ไหมนะลองหลายๆแบบเนอะถ้ารับได้ก็ซื้อเนาะก็รับไม่ได้ก็ไม่ซื้อไม่สนับสนุนก็เท่านั้นเองมันก็น่าจบลงตรงนั้นเนอะสิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเนาะอย่างน้อยก็ในคอมมูที่เราอยู่กันลุงๆป้าๆน้าๆหลานๆแก่ๆ <laughs> ก็คือว่าอันนี้ไม่ได้มาสอนหรืออะไรนะอันนี้เป็นแค่ทัศนะของลุงแมวนะคือจะโดนคอมเมนต์ประมาณว่าแบบขอบคุณนะคะที่กล้ามาสอนฉันอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้อะไรอย่างนั้นนะก็ไม่ได้คิดจะแบบอะไรอะไม่ได้คิดจะสอนใครคิดว่าไม่ได้มีอำนาจหรือว่าไม่ได้มี qualification อะไรจะไปบอกใครให้ทำอะไรนะแต่ว่า รู้สึกแล้วกันเป็นความรู้สึกของคนที่ดู community อยู่ก็รู้สึกว่าเถียงกันได้เลยนะครับลุงแมวไม่ว่าเลยแบบว่าเต็มที่นะอัดตัวเครื่อง Nintendo Switch ยังไงก็ได้นะแบบว่ามันไม่ดีแบบไหนเอาข้อมูลมาคุยกันเอาความรู้สึกมาคุยกันอะไรได้หมดเลยนะแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้ทำหรือว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าอย่าว่าคนที่เห็นต่างจากเราไอ้นี่มันเป็นเครื่องเนาะมันไม่มีความรู้สึกมันไม่มี ความอะไรทั้งนั้นนะมันก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือต่อให้ท่านผู้ชมว่า Nintendo มีสิทธิ์โดนว่าได้นะเพราะว่า Nintendo เป็น company เนาะเป็นบริษัทที่ทำเครื่องนี้เขามีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงที่จะฟังเสียงผู้บริโภคว่าผู้บริโภครู้สึกยังไงนะครับต่อให้ถึงแม้เราอยู่ในประเทศไทยแล้วมาคอมเมนต์ในช่องคอมเมนต์ของวิดีโอ อาจจะไม่ได้มีผลอะไรหรอกนะแต่ว่าก็อย่างน้อยเราก็ได้ reflect ออกไปว่าเรารู้สึกยังไงอันนี้ก็ลุงแมวว่าก็ว่าได้นะแต่ว่า เราไม่ควรจะว่าคน ที่คิดไม่เหมือนกับเรานะครับว่าแบบทำไมถึงคิดแบบนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยลุงแมวว่าแบบนี้มันไม่โอเคนะและอีกอันนึงนะคือยิ่งถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราเป็นแฟนอ่ะอันนี้ลุงแมวเชียร์นะหรือถ้าเราเมื่อไหร่ที่เราเป็นแฟนที่เรารู้สึกชอบอะไรมากๆอ่ะสิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำคือเราควรจะ วิพากษ์นะครับเราควรจะวิจารณ์สิ่งที่เราชอบได้และเราควรจะยอมให้คนอื่นวิจารณ์สิ่งที่เรา ชอบได้เหมือนกันนะถ้าไม่อย่างนั้นนะทุกอย่างก็จะดีไปหมดนึกออกไหมทุกอย่างก็จะวิจารณ์ไม่ได้แล้วมันก็จะไม่เกิดการพัฒนาเนอะการวิพากษ์วิจารณ์มันทำให้เกิดการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นตอนที่Mario Kart World ออกมาแล้ว80เหรียญเนี่ยคนก็คอมเมนต์กันเยอะใช่ไหมหรือแม้แต่ตัวราคาเครื่องนะแต่เนี่ยรู้ไหมว่าทุกอย่างทุกย่างก้าวที่คอมเมนต์น่ะมันมีประเด็นนะที่ อย่างน้อยก็มันก็เกิด friction เนาะเกิดแรงต้านทานที่ทำให้ Nintendo Switch เนี่ยก็จะรู้ว่า Nintendo รู้เฮ้ยไอเนี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่ผ่านไปได้ง่ายๆนะไม่ใช่ว่าอยากทำอะไรก็ได้แล้วคนก็จะซื้อหมดมันก็มีประเด็นพวกนี้ด้วยรู้ไหมว่าอันนี้มันเป็นคอมเมนต์ที่เป็นประโยชน์นะไม่รู้เขาจะได้อ่านหรือเปล่า <laughs> อาจจะน้อยโอกาสอาจจะน้อยกว่า 0.001% นะแต่อย่างน้อยก็เป็น reflection นั่นแหละชวนคุยกันนะครับเย็นค่ำคืนพรุ่งนี้ไปทำงานอีกแล้วเด้อทำไมมันวนมาเร็วเหลือเกินวันจันทร์โอเค ไปแล้วเด้อขอให้มีความสุขภาพดี ทุกท่านเจอกันใหม่วันถัดไปสวัสดีครับ